สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีกันนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 นี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ไพ่ Page of Cups นั่นเองนะครับหรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยผมว่าไพ่ใบนี้เป็นความหมายหรือว่าเป็นตัวตนของชาวราศีกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับความหมายของไพ่ใบนี้นั้นหมายถึงเด็กเรียบร้อยมีอารมณ์ศิลปินนะครับผู้รักธรรมชาติอาจจะหมายถึงการเข้าสู่สถานการณ์ใหม่เหตุการณ์บางอย่างอาจจะทำให้คนนั้นเห็นแก่ตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นบุตรนั้นหมายถึงเด็กเรียนที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่ายเอาวางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเมื่อเล็กมีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าแป้นนะครับออกกลมแก้มยุ้ยน่ารักนั่นเองถ้าเป็นลูกจ้างหรือว่าบริวารนี่นะครับเหมาะสำหรับทำงานละเอียดอ่อนงานที่ใช้จินตนาการแล้วก็ศิลปะลูกจ้างคนนี้อาจจะเป็นคนขี้น้อยใจแล้วก็เจ้าอารมณ์อยู่บ้างแต่ก็เป็นคนสุภาพถึงแม้จะทำงานช้าแต่ก็ทำงานได้ดีมีความประณีตนั่นเองนะครับลักษณะทั่วไปหมายถึงคนช่างฝันเจ้าอุดมการณ์คนอ่อนโยนมีเพื่อนฝูงเยอะหรือว่าคนที่มีลางสังหรณ์หรือว่า sixth sense นั่นเองนะครับมักจะได้ไพ่ใบนี้และที่สำคัญนะครับผมไพ่ใบนี้นั้นต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นคนที่น่ารักนะครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่าคนเรานี่นะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้บรรลุธรรมนะฮะอารมณ์เกี่ยวกับทางด้านของความเป็นมนุษย์ก็คืออารมณ์ร้อนบ้างเป็นบางครั้งบางคราอารมณ์ดีบ้างนะครับอารมณ์โกรธบ้างมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ทุกคนนั่นเองนะครับ แต่ว่าชาวราศีกันครับในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีกันนั้นจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ อย่างไพ่ใบนี้นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 เป็นไพ่บทสรุปนั่นเองไพ่2ถ้วยนี่ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีนะครับเพราะว่าไพ่ความรักนี่นะฮะมีอยู่ทั้งหมดนะครับประมาณสัก 13-14 ใบ แต่ว่าไพ่ความรักที่ดีนั้นมีเพียง 3 ใบเท่านั้นก็คือไพ่2ถ้วยไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วยพอดีว่าไพ่2ถ้วยนั้นมาอยู่ในที่ตำแหน่งที่ 10 ก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนใหม่นั่นเองนะครับบางคนนี่นะฮะถามว่าใช่คู่หรือเปล่านะครับก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้แต่ว่าตอนแรกนี้อาจจะพบเจอกันเป็นเพื่อนที่คุยถูกคอเป็นเพื่อนที่แบบคุยกันแล้วมีความสุขเข้าใจกันอะไรประมาณนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ว่าจะพัฒนาไปถึงเรื่องของความรักหรือไม่นั้นมันค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปที่จะบอกในตอนนี้นั่นเองนะครับชาวราศีกันจะได้เข้าสู่สถานการณ์ใหม่นั้นหมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึงไพ่ใบนี้นะฮะนี่คือไพ่สามไม้เท้านั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่2นะครับไพ่สามไม้เท้านี่หมายความว่าชาวราศีกันบางท่านนี่นะครับอาจจะเป็นลูกจ้างเขามานานบางท่านนี่อาจจะถูกให้ออกจากงานแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับพอมาถึงในช่วงของเดือนมีนาคมบางท่านนี่นะครับผมได้งานใหม่ไปสมัครงานใหม่แล้วก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แน่นอนนะครับเมื่อเราได้ไปทำงานใหม่นะฮะเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ก็หมายความว่าเราจะต้องเจอกับบรรยากาศของเพื่อนร่วมงานบรรยากาศของสถานที่ร่วมงานใหม่ๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในช่วงของต้นเดือนมีนาคมส่วนบางท่านนี่นะครับสำหรับไพ่สามไม้เท้าหมายความว่าตัวท่านเองนั้นเลือกที่จะทำมาค้าขายทำธุรกิจที่เป็นของตัวเองนะครับผมเป็นอาชีพอิสระนั่นเองนะฮะบางท่านนี่บอกว่าหลังจากออกจากงานมาแล้วก็ไม่อยากที่จะกลับเข้าไปเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาอีกแล้วประสบการณ์ก็มีเงินทุนก็มีนะครับอย่างไพ่ใบนี้นะฮะนี่คือไพ่7เหรียญนั่นหมายความว่าชาวราศีกันหลายๆท่านนั้นมีเงินทุนนะครับหรือว่ามีแหล่งเงินทุนที่จะทำธุรกิจได้เพราะว่าคนที่จะทำธุรกิจทำการค้าการขายเป็นของตัวเองนี่สิ่งแรกเลยนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของเงินทุนแม้ว่าตัวเราเองนั้นจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับงานที่เราจะทำนั้นอย่างดีแต่ถ้าหากว่าขาดเงินทุนมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำธุรกิจได้นั่นเองนะครับแต่ว่าชาวราศีกันนั้นทำได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามีไพ่7เหรียญอยู่ในตำแหน่งที่8ตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนชาวราศีกันท่านใดที่ตกงานว่างงานนี่นะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่7ไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ให้คุณนะครับหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่นั่นเองนะฮะแม้ว่างานที่ท่านจะไปสมัครนี่จะมีคนไปยื่นใบสมัครกันหลายคนแต่ขอให้ท่านตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ทำเต็มความสามารถของท่าน ท่านจะได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นพนักงานใหม่ได้งานใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคม ดังนั้นโชคเกี่ยวกับงานมาถึงชาวราศีกันแล้ว ท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่นะครับหรือว่าท่านใดต้องการอยากจะเปลี่ยนงานนะฮะเอาเป็นว่าขอให้ท่านนั้นลุกขึ้นมา แล้วก็ค้นหาว่าตอนนี้มีที่ไหนบ้างที่เขารับสมัครคนงานใหม่นั่นเองขอให้ท่านรีบไปนะครับไปยื่นใบสมัครนั่นเองนะฮะไม่ใช่ว่าโชคเรื่องงานมาแล้วเอาไม่เป็นไรเรานอนอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเขาก็โทรมาเองหรอกอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมเมื่องานมาแล้วโชคมาแล้วนี่นะครับตัวเราเองก็จะต้องลุกขึ้นมาไปหางานนั่นเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะมาบรรจบกันนั่นเองนะครับฉะนั้นฝากชาวราศีกันด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ The Chariot กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ตรงนี้ไพ่ใบนี้นั้นหมายความว่าชาวราศีกันนี่นะครับจะมีโอกาสได้เดินทางในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกล บางท่านนั้นเดินทางไกลมากเลยนะครับก็คือเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานไปศึกษาต่ออะไรประมาณนี้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้นั้นนะครับยังหมายความว่าชาวราศีกันบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ คือไปทำงานที่นั่น บางท่านนี่นะครับไปเรียนที่นั่นพอเรียนจบแล้วอาจจะไม่ได้กลับบ้านเราอาจจะทำงานต่อเลยนะครับที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ดวงของชาวราศีกันเนี่ยเป็นดวงที่จะต้องอยู่ไกลบ้านนะครับถึงจะดีนั่นเองนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าชาวราศีกันบางท่านนั้น อาจจะไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเป็นคนที่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วหลายครั้งอะไรประมาณนี้ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าชาวราศีกันนั้น ในช่วงต้นเดือนมีนาคม ตัวท่านเปลี่ยนแปลงงานใหม่ อาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ หรือว่าบริษัทต่างชาตินั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ แต่ว่าดีมากเลยนะฮะและไพ่ใบนี้นั้นยังหมายถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับทำงานในบริษัทขนส่งนะฮะหรือว่าบางท่านนั้นเป็นพนักงานขับรถส่งของส่งสินค้าอะไรประมาณนี้ เป็นไรเดอร์ในการส่งสินค้าส่งของอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ดีนะครับสำหรับงานด้านนี้สำหรับชาวราศีกันนั่นเองนะครับ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่ The Star กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้ไพ่ The Star นั้นมันเป็นไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับมันเหมือนกับว่าชาวราศีกันในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรต่างๆ นั้น ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับแต่ว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงของต้นเดือนมีนาคม อะไรต่างๆ นั้นมันจะดีขึ้น มันเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นอาจจะมืดมนนะครับเหมือนกับเดินอยู่ในถ้ำเหมือนกับอยู่ในห้องนะครับผมที่ไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดมาเลย แต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนาคมมันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเริ่มมีแสงสว่างสอดส่องเข้ามาที่หน้าต่างหรือว่าที่รูอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับเริ่มเห็นแสงรำไรแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ นั่นหมายความว่าตัวเราเองนั้นมีความหวังมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังให้คุณกับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับหมายถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของวงการบันเทิง ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งคนที่อยู่ในเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรประมาณนี้ คนที่เป็นดารานักร้องนักแสดงนี่นะครับไพ่ใบนี้จะให้คุณค่อนข้างมาก นั่นหมายความว่าในช่วงของต้นเดือนมีนาคม งานของท่านอีเวนต์ของท่านการโชว์ตัวของท่านนั้นจะมากขึ้นรายได้ของท่านนั้นจะมากขึ้นหรือว่าผลงานละครผลงานเพลงของท่านนั้นจะเป็นที่นิยมมากขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงคนที่ทำงานผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆที่ต้องใช้หน้าตานี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการขายของของแม่ค้าพ่อขายที่ขายของผ่านสื่อออนไลน์ขายของผ่านเพจผ่านช่อง YouTube ผ่านช่องทางต่างๆของโลกโซเชียลอะไรประมาณนี้นั่นหมายความว่าช่องของท่านจะมีคนติดตามมากขึ้นแล้วก็สินค้าของท่านนั้นก็จะขายได้ดีมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงคนที่ทำคอนเทนต์นะฮะเพื่อที่จะออกทางด้านของช่อง YouTube ออกทางด้านของ TikTok อะไรประมาณนี้ช่องของท่านนั้นก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นหรือว่าบางคลิปของท่านที่อัพขึ้นไปนี่นะครับอาจจะโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนในชั่วข้ามคืนอย่างนี้ก็เป็นได้สำหรับความหมายของไพ่ The Star จะให้คุณมากๆสำหรับวงการบันเทิงนั่นเองนะครับและก็คนธรรมดาสามัญนี่นะฮะก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ภายในชั่วข้ามคืนก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับความหมายของไพ่ The Star นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ชาวราศีกันที่จะต้องระมัดระวังก็คือไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่5ดาบนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่7ตรงนี้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความมีตัวตนหรือว่าความดื้อหรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาได้อย่างเช่นตัวท่านเองไปทะเลาะมีปัญหากับคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นฝ่ายบริหารอะไรประมาณนี้หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับก็ไปมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้นะครับการที่ท่านไปทำอย่างนั้นท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะชนะได้นั่นเองนะครับปัญหามันจะตกอยู่ที่ตัวท่านแรงกดดันต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นที่ตัวท่านนั่นเองนะครับชาวราศีกันดังนั้นบางสิ่งบางอย่างนี่เราต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราคิดอยู่นั้นบางทีมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าการทำงานร่วมกับคนหมู่มากนี่นะครับตัวเราเองจะต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะครับแล้วก็การทำงานเป็นทีมของท่านนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับชาวราศีกันฉะนั้นฝากในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับมาที่ไพ่ The Tower กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่5ตรงนี้ไพ่ The Tower เนี่ยเป็นไพ่เคราะห์นะครับเป็นไพ่ไม่ดีอย่างแน่นอนเลยนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้สิ่งที่ชาวราศีกันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนั่นเองนะครับการเดินทางของท่านในช่วงต้นเดือนมีนาคมถ้าเป็นไปได้นะครับผมควรที่จะมีการเลื่อนการเดินทางออกไปเป็นในช่วงของกลางเดือนได้ไหมอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้ามันเลื่อนไม่ได้จริงๆนะครับกับการเดินทางของท่านจะต้องระมัดระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะอะไรต่างๆก็อย่าให้มันเร็วจนเกินไปนะครับและที่สำคัญก็คือตัวเราเองนั้นจะต้องไม่ประมาทมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมใดๆที่เป็นกิจกรรมเสี่ยงทั้งหลายนี่นะครับชาวราศีกัน ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมไม่ควรเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกนะครับไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้และอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกันต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะยิ่งพวกโควิดนี่แหละนะฮะในตอนนี้ก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับดังนั้นก่อนจะออกจากบ้านจากเรือนไปทำงานอะไรก็ตามแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองนะครับแล้วก็การเว้นระยะห่างการล้างมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างมือด้วยสบู่หรือว่าจะเป็นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อะไรทั้งหลายพวกนี้จะต้องเคร่งครัดกับตัวเองเสมอนั่นเองนะครับฉะนั้นฝากชาวราศีกันด้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเป็นไพ่เคราะห์ดังนั้นชาวราศีกันครับถ้าจะให้ท่านสบายใจขึ้นผมว่าควรที่จะไปทำบุญนั่นเองนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสไปทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับไปทำสังฆทานหรือไม่ก็ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์อะไรประมาณนี้หรือว่าไปทำบุญบริจาคโลงศพนะครับถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือว่ามอบให้กับมูลนิธิต่างๆก็ได้ส่วนท่านที่ไม่สะดวกในกิจกรรมที่ผมได้กล่าวมาก็อาจจะใช้วิธีง่ายๆนะครับก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะครับก่อนนอนหรือว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนออกจากบ้านอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิให้จิตสงบบ้างนะครับประมาณสัก5นาที10นาที15นาทีนะครับตามที่ท่านสะดวกนั่นเองพอจิตสงบเสร็จแล้วนะครับก็ขออุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆอาจจะเบาบางจางลงได้นะครับชาวราศีกันฉะนั้นฝากท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ชาวราศีกันครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของท่านกันบ้างชาวราศีกันมีไพ่การเงินที่ดีอยู่2ใบด้วยกันนะครับนี่คือไพ่7เหรียญนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่8ตรงนี้ถ้าพูดถึงไพ่7เหรียญนี่ก็เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าคนที่จะทำมาค้าขายเปิดกิจการร้านค้าเป็นของตัวเองได้นี่นะครับจะต้องมีไพ่การเงินคือ7เหรียญขึ้นไปถึงจะทำได้แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความสามารถเกี่ยวกับงานด้านนั้นแต่ว่าไพ่การเงินของท่านนั้นไม่ถึง7เหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นไม่มีเงินลงทุนเพียงพอนั่นเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะเปิดร้านค้าของตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ลงทุนแล้วก็การลงทุนของท่านนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามานั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการงานของท่านนี่นะครับผมจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับท่านหรือว่าบางท่านนี้นะครับผมอย่างไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณนั่นเองตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้โชคจากการเสี่ยงดวงด้วยนะครับเช่นบางท่านนี้นะฮะสนใจในเรื่องราวของการซื้อลอตเตอรี่บางท่านบอกว่าอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะ 2-3 ใบเอาพอได้ลุ้นทุกงวดอะไรประมาณนี้ก็ลองดูอีกก็แล้วกันนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคมตัวท่าน มีโชคทางด้านนี้ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของหงหวยด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้กับชาวราศีกันย์ได้ชื่นใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ Queen of Pentacles นี่นะครับก็หมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าคนที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงาน แต่ว่าเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้บริหารอะไรประมาณนี้ การงานของท่านนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ตัวท่านเองนั้นเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดมากๆเลยทีเดียว เป็นคนที่ทำงานแบบคล่องแคล่วว่องไว เป็นคนที่ทำงานที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้เงินมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับผม ตัวของท่านเองในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี้ อาจจะได้ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผมในการซื้อข้าวของอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะ ชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว และบอกเลยนะครับว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างที่ผมบอกไปนั้น ในเดือนมีนาคมนั้น งานของท่านนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินของท่านนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ยอดขายก็จะดีทำให้การเงินของท่านนั้น มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะครับ ชาวราศีกัน ดวงการเงินของท่านโอเคมากๆเลยนะครับ ชาวราศีกันในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี้ดีจริงๆนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกันกันบ้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ชาวราศีกันครับท่านมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่2ถ้วยนะฮะแล้วก็มีไพ่ The Star ด้วยนะครับไพ่ The Star นี้หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้น อาจจะโสดอาจจะว่างจากคู่นั่นเองนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของต้นเดือนมีนาคม ตัวท่านจะได้พบกับคนที่เป็นคู่ คู่ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ฟันธงนะครับว่าจะใช่แฟนหรือไม่นะครับ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะฮะเป็นเพื่อนตายอะไรประมาณนี้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี แต่จะพัฒนาไปถึงเรื่องของความรักหรือไม่นั้น ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเอง แต่ว่าท่านจะได้เจอคนดีแน่ๆจะเข้ามาในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ เป็นคนที่มีความเหมาะสมกันอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ และไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Chariot ก็หมายความว่าชาวราศีกันที่เป็นโสดนั้น บางท่านมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ คู่ของท่านนั้นอาจจะเป็นคนไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะครับ มีโอกาสที่จะคลิกกันนะฮะมีโอกาสที่จะคบกันยาวไปจนถึงในขั้นที่จะแต่งงานกันได้ด้วยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ และนอกจากนั้นชาวราศีกันได้หลายท่านนี่นะครับที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้ว มีโอกาสที่จะไปใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับไปสร้างรกรากอยู่ที่นั่นเลย อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองสำหรับไพ่ The Chariot นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนความรักที่เป็นด้านไม่ดีบ้างล่ะนะครับมีไพ่ใบไหนบ้างก็คือไพ่นี่แหละนะครับไพ่5ดาบนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ตรงนี้ไพ่5ดาบนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคของผู้ใหญ่นะครับหมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีแฟนคบแฟน พอดีว่าญาติผู้ใหญ่ของแฟนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้หรือว่าญาติพี่น้องของเขาอาจจะไม่ค่อยชอบท่านนะครับท่านคบกับแฟนแล้วไม่สามารถที่จะเข้าบ้านแฟนได้อะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นที่ผู้ใหญ่ของท่านก็ได้นะครับคือไม่ยอมรับแฟนของท่านคนรักของท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่5ดาบนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ The Tower กันบ้างถ้าเป็นด้านของความรักอันนี้ไม่ดีแน่นอนเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงเคราะห์อยู่แล้วบางท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักละหองระแหงกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนี่นะครับปรับจูนกันแล้วนะฮะคุยกันแล้วหลายรอบแต่ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ดังนั้นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นอาจจะมีการเลิกรากันเกิดขึ้นในช่วงของต้นเดือนมีนาคมและยังอาจจะหมายถึงว่าบางท่านนั้นอาจจะอกหักนะครับจากคนรักของท่านคือเขาบอกเลิกท่านแต่ว่าตัวท่านไม่ได้บอกเลิกเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเสียอกเสียใจแล้วก็ช้ำใจพอสมควรสำหรับความหมายของไพ่ The World นั่นเองนะครับขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะฮะชาวราศีกันย์สู้ๆต่อไปนะครับ คราวนี้ก่อนจบคลิปนะฮะผมมีทริคดีๆที่จะมาฝากชาวราศีกันย์กันบ้างชาวราศีกันย์บางท่านนั้นบ่นนะครับว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันนี่ 2-3 ปีมานี่อะไรต่างๆนั้นมันไม่ดีขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรต่างๆไม่มีความเจริญก้าวหน้าเลยการค้าการขายก็ไม่ได้กำไรไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยขาดทุนมาโดยตลอดอะไรประมาณนี้บางท่านนี่นะครับผมมีปัญหาเรื่องของความรักมีคนรักเข้ามามีคนมาจีบแต่ว่าผิดหวังตลอดนะครับไปด้วยกันไม่ได้เลยบางคนนี่ซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับพอเข้ามาในชีวิตเราแล้วกลับมาดูถูกเรานะครับผมกลับมาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอกหักก็อกหักบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับชาวราศีกันย์ครับเรื่องนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่รู้จักนี่นะฮะเขาบอกว่าชีวิตของเขาเมื่อก่อนนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะครับผมเขาก็มองย้อนหลังไปนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมชีวิตของเรามันย่ำแย่อย่างนี้ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเอาเสียเลยไม่มีความสุขเอาเสียเลยนะครับในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าใช่จริงๆตัวเขาเองนี่นะครับเวลาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักจะพูดกระโชกโคกฮากพูดไม่ดีนะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่มาตักเตือนด้วยความหวังดีตัวเราก็แบบโอ้โหนะฮะใช้คำพูดที่รุนแรงว่ากล่าวคุณพ่อคุณแม่กลับไปอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้สนใจเลยว่าท่านจะเสียอกเสียใจไหมนะฮะกับการที่ลูกคนหนึ่งที่ท่านเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแล้วมาว่าท่านอย่างนี้นะครับมาด่าท่านอย่างนี้นั่นเองนะฮะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นั่นเองนะครับถึงทำให้ชีวิตของเราเป็นอย่างนี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่นั้นถือว่าเป็นพระที่มีบุญคุณต่อลูกมากๆเลยนะครับท่านต้องเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะฮะไหนจะเรื่องของการศึกษาไหนจะเรื่องของอาหารการกินดูแลเราอย่างดีนะครับผมกว่าเราจะเติบโตมาได้ขนาดนี้แต่ทำไมเราไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับท่านแบบนั้นทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยเราพูดดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักนี่นะฮะแม้กระทั่งเจ้านายเราพูดดีหมดแต่ว่ากับพ่อกับแม่เรากลับใช้คำพูดไม่ดี บางทีสิ่งเหล่านี้แหละนะครับที่ทำให้ชีวิตของเรามีปัญหานั่นเองนะฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับชาวราศีกันย์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือว่าในช่วงของปีใหม่ไทยเราในช่วงของเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ผมว่าหลายๆท่านนั้นจะมีโอกาสได้กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่สำหรับท่านที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับขอให้ท่านนั้นนำขันดอกไม้นะครับผมหรือว่าจะใช้พวงมาลัยก็ได้เนาะสะดวกดีนะฮะไปกราบขอขมาลาโทษท่านนะครับกับสิ่งที่เราได้ร่วงล้ำก้ำเกินด้วยคำพูดคำจาจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ตามแต่นี่นะครับผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนั้นท่านจะยกโทษให้นะฮะแล้วเชื่อไหมครับว่าทำแค่นี้คนที่ผมคุยด้วยนั้นเขาบอกว่าชีวิตของเขาเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับและเมื่อคุณพ่อคุณแม่ให้อภัยแล้วตัวท่านเองนั้นจะต้องไม่กลับไปทำอย่างเดิมอีกนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ชีวิตของคนที่มาเล่าให้ผมฟังนั้นดีขึ้นมากๆดีทุกด้านเลยทีเดียวนั่นเองนะครับฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยได้มีโอกาสนำเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าสู่ชาวราศีกันย์ได้ฟังนั่นเองอาจจะสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางชีวิตของท่านได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับเมื่อท่านได้ชมคลิปนี้แล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ